กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาปู่ภูน้อยเนาะค่ะเนาะปู่ภูน้อยนั่น หลังเลขออกค่ะท่านผู้ชม ฝันตองวด ฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาให้ปาดเต็มเลยค่ะท่านผู้ชม แดงจึงครึงแต่บ่ทันได้ตัวเลข คืนต่อมาบัดฝัน เห็นพระพุทธรูปหลวงปู่สวงนั่น เว้าได้ค่ะท่านผู้ชม เว้าได้ยกมือสี่บอกเลข จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวเลยเนาะคะเนาะไปรับชมกับปู่ภูน้อยพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับปู่ภูน้อยพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู่กราบนมัสการครับสาธุ
กราบนมัสการค่ะปู่ผู้น้อยกราบ
นมัสการค่ะปู่ค่
ครับ
เจริญพร
ะ
ครับ อัน เว้าสู่ฟังนะครับปู่แนวทางงวดวันที่หนึ่งนี่ครับเว้าสู่ FC ฟังนะครับ
แล้วก็ขอเจริญพร FC ของเราเอ็มรอทุง
ครับสาธุสาธุ
กับ ทุกๆช่องที่มาในมื้อนี้
ครับ
เพราะว่า อาจารย์ก็มีแนวทาง ก่อนจะบอกแนวทางก็สิบอกความฝัน
ครับ
ให้ฟังซะก่อนตั้งแต่ต้นงวดพุ่นล่ะ
ครับ ครับ
ฝัน ในความฝันนั้นบ่ทันได้เลขหรอก
ครับ
ฝันว่าเขาบอกไปเอาเนื้อ ปาดไว้รอท่านั่นนะ
ครับ
ปาดไว้เต็มแดงจึงคืน แต่ว่าเนื้อสด นะ แต่ว่าบ่ทันได้เลข
ครับ ครับ
ก็เลยเขาก็บอกว่าไปเอา มาเอาเด้อเนื้อ
ครับ
ก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทำงานก่อนจังสิไปเอา
ครับ
ตัวนี้ก็ ฝันตั้งแต่ต้นงวดแต่ว่าบ่ทันได้เลขเด้นี่
ครับผม
ก็เลยว่ามันฝันดีแต่ต้นงวด ก็เลย
ครับ
มันก็มามือ น่าจะเป็น วันพระหรือก่อนวันพระเนี่ย
ครับ
พระอาจารย์ก็ฝัน มานี่ มันฝันแปลก
ครับ
ฝันว่าจักไปใส่ดอก อาจไปเห็น พระพุทธรูป <coughs> ที่เป็นรูปเหมือนของปู่สวงที่อยู่บ้านรุ่น
ครับ
หุ่นใหญ่ๆนะ
โอ้ครับครับครับ
ก็เลยเห็นเพิ่นผัดมาเว้านำว่าพระพุทธรูปเว้าได้ก็เลยว่า
ครับโอ้สาธุ
แต่ว่าก็เป็นรูปปู่สวงนะ
ครับหลวงปู่สวงครับ
ก็เลยที่แรกก็ไปสิไปซื้อสีมาทาพระนะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็มาเว้านำ เว้าคือคนเฮานี่ล่ะเป็นรูปเหมือนพระพุทธรูปเลย
ครับ
ก็เลยเว้า ในความฝันว่า กูขอเลขแน่เพิ่นว่าจังซี่เด้ความฝัน
ครับ
เพิ่นผัดยกนิ้วให้บาดเพิ่นยกนิ้วที่แรกเพิ่นยกสองนิ้ว
ยกสองนิ้ว
หนึ่งบ่ก็เลยว่าจังซี่สองเพิ่นว่า
ครับ ครับ
บัดท้ายอีกเทื่อนึงเพิ่นนั่งยกสามบัด
ครับ
เพิ่นก็เลย 23บ่แม่น23เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นเว้าซ้ำนั่น ก็เลยกำลังสิย่างหนีบัดนี้เพิ่นจะฟ้าวไปเพิ่นว่า
ครับ
ว่าสิไปซื้อสีพ่อปู่ก็เลยว่าหลวงปู่จะไปซื้อสี เดี๋ยวค่อยไปคุยกันก่อนเพิ่นว่าแต่ว่าจักเพิ่นเว้าอีหยังจำกันบ่ได้จำบ่ได้เลยจากนั้นจำได้แต่ตัวเลขมันนะ
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็คือแนวทางของ พระอาจารย์ที่ฝันเห็น ปู่สวงหลวงปู่สวงนะ
หลวงปู่สวงครับ ครับ
เพิ่นจะมาให้โชคบ่ก็เลยว่าจังซี่นะ
ครับ
นี่ก็คือ ความฝัน ที่เป็นแนวทางมือก่อนวันพระหรืออันวันพระนี่แหละก็แต่ก็จำบ่ได้นะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกมา2 3แต่ว่าก็ถ้า ผู้ FC เพิ่นอยากตีก็เอาไปตีแต่ว่าเพิ่นให้2 3พันก็สิซื้อเท่านั้นตัว
ครับสองสามตอนที่แรกยกนิ้วสองนิ้วป่ะครับ
เนาะ เพื่อ แม่นเพิ่นยก2นิ้วแล้วก็ยกอีกเทื่อนึงก็3
ครับ
เพิ่นยกบอก2เทื่อนะ
ครับ
เอ้ก็เลยว่าผู้ปู่สวงหลวงปู่สวงมาให้โชคบ่ก็เลยว่าจังซี่นะ
ครับอืมครับผม
ในความฝันก็ ในมื้อนั้นก็ ฮู้แค่นั้นก็เลยมานั่งเขียนไว้
ครับ
ก็เขียนเลยลูกมาเขียนไว้ก็มาเกิด มาทำไว้ก็เลยมานั่งเกิดโอ้ หลวงปู่เรามาให้โชคบ่แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้ใดมีบุญวาสนาหรือว่ามีโชคมีลาภเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อ
ครับ
แต่อีกตัวหนึ่ง มือ คืนนี่ล่ะ ฝันว่าเขาเงินมาให้
ครับ ครับ
เงินนี่เขาบอกว่า เงิน100,000
ครับ
แบ่งกันคนละ50,000เพิ่นว่าจังซี่นะ
100,000
แบ่งกันคนละครึ่งเพิ่นว่ามันมีหน่อยก็ใส่น้อยเพิ่นว่าเอามาแบ่งกันเพิ่นว่าแบ่งกันก็สรุปแล้วก็คนละ50,000 จังซี่นะหรือมันสิเป็น50ก็จะ
ครับ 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 50 <laughs> ครับ
<laughs> แต่ว่าก็เป็นแนวทางนะก็แล้วแต่
เป็นแนวทางครับโอ้แนวทางครับ
เป็นแนวทางก็ มีแค่นั้นครับ
ครับ
ความฝันที่พระอาจารย์ฝัน
คันถามมักสามตัวนี่ใส่150เนาะปู่หรือตัวใดครับปู่
ว่า ถ้าว่ามักสามตัวเงิน100,000เนาะ
ครับ
มาแบ่งครึ่งมันก็สิบ่150บ่
ครับ แม่นอยู่ครับ
ครับเพราะว่าเงิน100,000เนาะเอามาแบ่ง แต่ว่า พระอาจารย์วันหนึ่ง50ก็ได้หรือว่า50ก็ได้
ครับ ครับหรือว่า50เนาะครับเนาะ
นี่ล่ะที่ตามความฝันที่เป็นแนวทางที่ฝาก FC ทุก ที่ช่องเบาแอมรอทง
ครับ
ให้ มาลองเสี่ยงโชคเสี่ยงสาบเสี่ยงลาภเบิ่ง
ครับสาธุ
ก็ขอให้ <coughs> ได้โชคได้ลาภ
ครับ
ทุกๆคนและสุดท้ายนี่ก็ขอให้ผู้ใดที่ดูคลิปของพระอาจารย์ก็ขอให้มีอายุวรรณะสุขาภาระทุกๆสิ่งทุกอย่างขอให้ผ่านพ้นไปทุกสิ่ง
สาธุ
ทุกอย่างขอให้ได้สมดังปรารถนาเด้อขอให้ ได้โชคได้ลาภ ที่ เลข ของพระอาจารย์หรือว่าเลขที่สำนักสงฆ์นี่ได้โชคทุกๆคนเด้อสาธุเจริญพร
สาธุสาธุสาธุกราบลาครับกราบลาครับพระอาจารย์
สาธุสาธุสาธุ กราบลาค่
ครับผม
สาธุสาธุอาเจริญพร
ะ กราบลาค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของปู่ภูน้อยค่ะท่านผู้ชม ปู่ภูน้อยฝันเห็นหลวงปู่สวงเนาะค่ะเนาะสี่นิ้วบอก2323ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ฝันได้เลข150นำเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับปู่ภูน้อย ประจำงวดวันที่1กันยายนพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกับเบาแอมลอทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ